เปิดรายการด้วยเรื่องดุๆสักนิดหนึ่งไหม
ค่ะดุเหรอคะ
สงกรานต์แต่ละปีเนี่ย
อ๋อ
เขาจะใช้เป็นจังหวะในการทำนายทายทัก สภาพบ้านสภาพเมืองใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ สงกรานต์เวียนมาถึง เขาจะใช้อะไรหยิบฉวยอะไรมาเป็นปัจจัยในการทำนายทายทักสภาพบ้านสภาพเมืองเขาก็ใช้ตัวนางสงกรานต์ที่เปลี่ยนไปในแต่ละปีนี่แหละ
ใช่แต่ละปีจะเวียนกัน
เป็นตัวทำนายทายทัก
ใช่ค่ะว่านางสงกรานต์จะเป็นองค์ไหนปุ๊บเนี่ยก็จะบอกเลยว่าบ้านเมืองในปีนั้นจะเป็นลักษณะอย่างไรก็ character จากนางสงกรานต์ในแต่ละปีนั่นแหละ
ปีนี
ค่ะ
้เขาบอกว่านางสงกรานต์ดุใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าดุดุมาก ไม่ใช่ดุธรรมดาด้วยดุและเกี่ยวกับเลือดด้วย
เอาขึ้นจอเลยนะฮะต่อไปนี้ คือข้อมูลจากฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
ค่ะ
สำนักพระราชวัง คือทุกสงกรานต์เนี่ย ฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังก็จะออกประกาศสงกรานต์ สำหรับประกาศสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2564 ฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีระบุว่านางสงกรานต์ปีนี้ทรงนามว่า
ค่ะ รากสดเทวี
แปลว่า
แปลว่าก็เป็นยักษ์นั่นแหละ
นางยักษ์
นางยักษ์นั่นแหละ
จะเป็นนางยักษ์นางสาวยักษ์ก็ไม่ทราบ
เอ๊ะต้องเรียกยังไงนางสาวยักษ์เหรอ
เอาเป็น นางสาวยักษ์ก็ได้
นางสาวยักษ์เลยเหรอ
นางสาวยักษ์แล้วกัน
นางยักษ์ละกัน
นางสงกรานต์ปีนี้
ค่ะ
ฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีระบุว่าทรงนามว่ารากโสเทวีหรือนางยักษ์
ค่ะ
ทรง
ทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมราภักษาหารโลหิตนี่แหละตรงเนี้ยภักษาหารโลหิต
แปลว่ากินเลือดใช่ไหม
กินเลือดเอาพูดง่ายๆภาษาบ้านเราภักษาหารก็คือโลหิต
แปลว่ากินเลือดใช่ไหม โทษอีกครั้งฮะ นางสงกรานต์ปีนี้ เป็นนางยักษ์
นางยักษ์
ตอนแรกก็ฟังดูดี ทรงพาหรัตทัดดอกบัวหลวง
ค่ะ
อาภรณ์ก็แก้วโมรา
แก้วโมราค่ะ
แต่พอเคลื่อนถึง
ภักษาหารคืออาหาร
เสวยอะไรเป็นภักษาหารปรากฏว่าดื่มเลือด
เลือด
ต่อไปครับ
เลือด พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จไสยญาติหลับเนตรมาเหนือหลังวราหะหรือหมูเป็นพาหนะ
สรุปนางสงกรานต์ปีนี้
หลับมาบนหมู
เป็นนางยักษ์ กินเลือด
กินเลือด
ขี่หมู
หลับด้วยหลับตอนขี่หมูด้วย
มือขวาถือตีศูนย์มือซ้ายถือธนู
ค่ะ ค่ะ
และขี่หมูมาในอาการหลับตาด้วย
ใส่ญาติหลับตา
หลับตาสองความหมายความหมายหนึ่งก็คือหลับจริงๆหลับคาหลังหมูนั่นแหละ
ค่ะ และความหมายอะ และความหมายหนึ่งอะ
อีกความหมายหนึ่งก็คือไม่ทราบ
สมาธิเหรอคะ เอา นึกว่านั่งสมาธิแบบหลับตามาอะไรอย่างนี้
และแล้วย่อหน้าท้ายๆของประกาศสงกรานต์ฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีก็ระบุว่า ย่อเรื่องนะถอดภาษาโหรพราหมณ์เป็นภาษาจิกโกกันละกัน
ชาวบ้านชาวบ้านแล้วกันเข้าใจง่ายๆว่า
ปีนี้ ทำนายไทยทักจากนางยักษ์ ขี่หมูกินเลือดทำนายว่าปีนี้พืชผลจะเสียหาย
ค่ะ
มหาชน จะร้อนใจ
ร้อนใจ
1พืชผลเสียหาย
ค่ะ
2มหาชนจะร้อนใจ
ค่ะ
รับทราบกันตามนี้จบ
ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันต้องจับตามองนะคะว่าปีนี้จะเป็นดังเช่นว่าหรือไม่
พืชผลเสียหายหรือไม่ กระซิบกันนิดหนึ่ง
ปีนี้แล้งนะ
ปีนี้แล้ง
ใช่
แล้งจริง
ค่ะ
แล้งจริง
ค่ะ
และหวาดเสียวว่าจะลากยาวถ้าลากยาวยุ่งเลยนะเพราะน้ำในเขื่อนหลักๆของประเทศมันแทบหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะน้ำไม่ยอมลงเขื่อนค่ะ
ไม่ไหวละ
ค่ะ
ถ้าหน้าแล้งมันลากยาวอีกสักเดือนผมเข้าใจว่าหลายพื้นที่จะวิกฤต
ฉะนั้นต้องภาวนานะคะให้ฝนมาแล้วกันนะคะช่วยมากันหน่อย
ถามกันจริงๆเถอะ
ค่ะ
มหาชน
ร้อนใจ
ปีนี้ ร้อนใจด้วยเรื่องพืชผลเสียหายเพียงประการเดียว
หรือร้อนใจอย่างอื่น
หรือครับหรือมีปัจจัยอื่นที่ทำให้มหาชนร้อนใจด้วย
บ้านเราคงมีปัจจัยอื่นอะแล้วคนก็จะโฟกัสไปที่ปัจจัยอื่นมากกว่าด้วยนะ
ล่ะ